พระองค์ลูกแย่จังเลยวันนี้ลูกทะเลาะกับภรรยาพูดจาไม่ดีกับภรรยาว่าแย่จัง พระองค์วันนี้ลูกปาดปาดหน้าคนเขาปาดกลับลูกเลยยกนิ้วสักนิ้วหนึ่งให้ แล้วก็บอกว่ารีบไปหาบิดาของคุณที่ไหนเหรอ ลูกปากไม่สะอาดเลยอุ้ยแย่จัง พระองค์ต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยพระองค์บอกว่าก่อนเราสร้างโลกเรารู้ว่าเจ้าจะทำวันนี้และจะเป็นแบบนี้ แปลว่าพระเจ้ารู้ว่าวันที่ชั่วที่สุดของเราคือวันไหน แต่หากพระเจ้าตัดสินใจที่จะเลือกเรามาผูกพันกับพระองค์แปลว่าพระเจ้านั้นรักเราไม่ว่าเราจะอยู่ในที่สูงหรืออยู่ในที่ต่ำ และโดยการที่เรารู้ความจริงว่าพระเจ้ารักเราไม่ว่าเราจะดีหรือไม่ดีว่าเราจะ perfect หรือเราไม่ perfect ผมไม่ได้พูดถึงพระคุณหวานเจี๊ยบที่สอนแล้วคุณจะทำชั่วยังไงก็ได้ไม่ใช่ แต่ผมกำลังพูดถึงหลักความจริงว่าแม้ว่าในวันที่ตกต่ำและมืดมิดที่สุดคนนั้นที่เป็นคนสุดท้ายที่ตัดสินใจแล้วและจะไม่เปลี่ยนใจ รักแล้วรักเลย รักท่านตั้งแต่วันที่ท่านไหว้ไข่รักท่านตั้งแต่วันที่ท่านไปบูชาผีไปสร้างเจดีย์ แล้วรักมาตั้งแต่เมื่อไหร่รักมาตั้งแต่ก่อนท่านเกิดอีกรักมาตั้งแต่เมื่อไหร่รักมาตั้งแต่ก่อนอาดัมเอวาเกิดอีก แล้วรักยังไงรักอยู่ในใจของพระองค์พระองค์ตั้งท่านไว้ในใจว่าท่านจะเกิดในเมืองไทยปีนี้ชื่อนี้ทำชั่วแบบนี้แต่ไม่ว่าจะชั่วยังไงแม้ว่าท่านทำบาปพระคริสต์ทรงสำแดงความรักของเราคือในวันที่เรายังเป็นคนบาปพระคริสต์ได้มาสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่เรา
เอเมน ฮาเลลูยา
อาจารย์เปาโลจึงบอกไงข้าพเจ้าโดนจองจำข้าพเจ้าก็ไม่กลัวข้าพเจ้าโดนตีข้าพเจ้าก็ไม่กลัวถูกให้อดอาหารไม่มีข้าวกินข้าพเจ้าก็ไม่กลัวโดนจับแก้ผ้าข้าพเจ้าก็ไม่อาย ต่อให้ข้าตายไปข้าก็เป็นผีพระเจ้า เพราะข้ารู้ว่าผู้ที่ข้าผูกพันที่สุดในชีวิตของข้า ผู้ที่แนบชิดที่สุดภรรยาอาจจะผิวสัมผัสผิว ใจสัมผัสใจ แต่ไม่มีใครในโลกใบนี้เลยครับที่เขาเป็นแนบกับวิญญาณของท่านนอกจากวิญญาณของพระเจ้า